สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ คลิปนี้มาดึกครับห้าทุ่ม เกือบห้าทุ่มครึ่ง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นำกำหนดวันโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาเล่าให้ฟังครับ จะได้รับการโอนเงินวันใดบ้างดูครับ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ปี สองห้าหกเจ็ด นี้ยังรับอัตราเดิมอยู่นะครับ ตามที่โชว์ในหน้าจอ ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี หกร้อย บาทครับ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อย บาทต่อเดือน เก้าสิบ ปีขึ้นไป หนึ่งพัน บาทต่อเดือน อันนี้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ในขณะที่เบี้ยผู้พิการนะครับ ปีพศสองห้าหกเจ็ด ยังรับอัตราเดิมเช่นเดียวกัน ผู้พิการอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจะได้รับ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะครับ ผู้พิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปจะได้รับ แปดร้อย บาทต่อเดือน วันโอนครับ มาดูครับ เดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด โอนพรุ่งนี้ครับ สิบ มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดือนกุมภาพันธ์วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับ สองห้าหกเจ็ด เดือนมีนาคมวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด เดือนเมษายนวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกเจ็ด เดือนพฤษภาคมวันที่ สิบ พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด เดือนมิถุนายนวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด เดือนกรกฎาคมวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เดือนสิงหาคมวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดือนกันยายน สิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด เดือนตุลา สิบ ตุลา สองห้าหกเจ็ด เดือนพฤศจิกายน แปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ แล้วก็เดือนธันวาคมวันที่ เก้า ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ อันนี้คือกำหนดวันที่จะโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ ปีพศสองห้าหกเจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ